เบิ่งนะครับต้นหอมเริ่มขึ้นแล้วครับ นี่ครับขึ้นเป็นต้นแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับ หากกะสิยุงสีนะครับปลูกหอมได้นี่ไข่นะครับ ขึ้นสามหัวนะครับหากกะสิซ่อนใส่เป็นน้ำ นี่นะครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นมาหลายแล้วครับ นี่นะครับ มีผักแพรวผมนะครับนี่ผักแพรวก็กำลังขึ้นนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาหลายแล้วครับ นี่กำลังขึ้นนะครับปลูกหอมแบบ ไม่ต้องใส่นี่นะครับไม่ต้องใส่ดินนะครับนี่ นี่ก็สิเป็นจังซี่นะครับหากก็สิออกมาจังซี่เต็มเลยครับหากก็สิออกทั่วแผงไข่นะครับ เป็นไปเลยครับ มาแล้ว กำลังขึ้นนะครับแต่แต่ยังขึ้นบ่เบิดสุดต้นนะครับ ยังขึ้นบ่เบิดนะครับ ก็สิขึ้นมาเรื่อยๆหัวนี้บ่ทันได้ขึ้นนะครับหัวนี้ ทันได้ขึ้น มาติดตามเบิ่งต่อไปครับว่า เป็นจังไดนะครับขึ้นเบิดต้นนี้ก็ขึ้นก้อนหมู่นะครับต้นใหญ่กว่าหมู่ครับ ขึ้นแล้วมาต้นนี้ก็ขึ้นมาแล้วต้นนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ต้นนี้กำลังขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ กำลังต้นใหญ่นะครับ มาเบิ่งกันไปว่าสิรอดบ่รอดนะครับ กำลังแบบ นี้อยู่เนาะครับ น่าสิรอดนะครับเพราะว่า เบิ่งแล้วครับ แต่เราต้องบ่ให้มันขาดน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับนี่ฝนตกดีบ่จำเป็นต้องใส่น้ำครับช่วงนี้ ครับหากก็สิออกมาแล้วต้นนี้หากก็ออกมาแล้วครับต้น กำลังขึ้นนะครับ ผักแพรวก็กำลังเป็นนี่นะครับ ผักแพรวก็กำลังขึ้นนะครับเสียบหมู่บ้านนี่นะครับ ดินก็ไม่ต้องใช้ดินนะนี่นะครับใช้ดิน ผงธรรมดาครับ อันนี้ผักแพรวครับ อันนี้ก็เป็นต้นหอม ครับ ไปเรื่อยๆนะครับว่าสิเป็นจังไดนะครับ รอติดตามชมนะครับว่า ต่อไปสิขึ้นงามปานใดนะครับรอเบิ่งครับ แต่เราต้องบ่ให้มันขาดน้ำนะครับเพราะว่ามันบ่มีดินนะครับต้องให้บ่ขาดน้ำขาด นี้นะครับ นี่ครับพื้นที่ก็สิเป็นดาดฟ้าจังซี่นะครับเป็นดาดฟ้าเนาะ หม้องอยู่ก็สิเป็นดาดฟ้าเห็นมุมเมือง ครับนี่ดาดฟ้าเห็นคอนโดเห็นนี่นะครับนี่ หมู่ปลูกก็สินี่ครับแดดก็สิส่องออกมานี่เนาะ นะครับมีแสงแดดส่องลงมานะครับนี่สิประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ปลูกไว้นี่ครับ รอลุ้นกันนะครับ รอรอเบิ่งกันว่า เป็นจั่งใดต่อไปนะครับ ครับ รอติดตามกันเด้อครับ